คืออะไรรู้ไหม
ไข่
ไข่ ไข่เขาเรียกว่าไง
ไอและไข่ก็สวย
ไอ สวยมีสีอะไรบ้างรู้ป่ะ
สีดำ
สีดำเหรอ ออกม่วงๆอะเนาะแต่สีดำก็ได้ สีเข้มมืดหน่อย สีดำเรียกว่าอะไร
Schwarz.
ชวาสแล้วสีอะไรต่ออีก ที่ไข่มีสีอะไรอีกสีหนึ่ง
สีชมพ
สีชู มพู เรียกว่า อะไร
Pink.
พิงค์
มันก็หมุนได้
หมุนได้หมุนเขาว่าไงนะ
Green.
เทรน แล้วในจานมีอะไรต่ออีกไหมน่ะ
ขนมปัง
ขนมปังเรียกว่าอะไร
Toastbrot.
โทสต์โบ๊ทเป็นขนมปังแผ่นนะเนาะ แล้วคัญญาแกะออก ปอกไข่เขาเรียกว่าอะไร
อายา
ไม่ปอกออกอะ ปอกเปลือกไข่เขาเรียกว่าอะไร
Eierschale.
เปลือกไข่เขาเรียกชา ใช่ป่ะ อายาชาเรียกเปลือกไข่รู้ป่ะ เนาะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวคัญญาจัดการนะ โอ้ ไอเขาว่าไง
ชีปา
ไอเขาว่าไง
อุสน
ฮูสเทนโอ้โห สาธิตด้วยเนาะ
จีปา
แต่แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม